เอาอีกแล้วครับกับเชลซีหลังฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าสิงห์บลูใกล้ปิดดีล Mathis Amougou แฟนๆหลายคนอาจจะสงสัยครับว่า นักเตะรายนี้เนี่ยคือใครครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่รู้จักน้องเขาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกองกลางวัย 19 ปีคนนี้พร้อมกันเลยครับ Mathis Amougou เนี่ยมาจาก St Etienne นะครับในลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งมีข่าวว่าเชลซีเนี่ยซื้อมาในราคา 15 ล้านยูโรนะครับ เด็กคนนี้ครับเพิ่งขึ้นมาจากชุดสำรองของสโมสรเมื่อกลางปี 2024 เท่านั้นเองครับ ลงเล่นชุดใหญ่ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยจนถึงตอนนี้เป็นเวลาครึ่งฤดูกาล ประสบการณ์ลีกเอิงนะครับ เก็บเกี่ยวไปได้ 17 นัด ยิง 0 ประตูทำ 0 แอสซิสต์ครับ ผมเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะเอามา rotation ชุดใหญ่เชลซีเลยไหม เพราะเห็นลาเวียเจ็บบ่อยๆ หรือจะฝากไว้ที่สตราสบูร์กสโมสรลูกในเครือบลูสโคก่อนหรือเปล่า แต่ถ้าเอามายัดชุดใหญ่จริง ให้เป็นสำรองเอนโซ เฟอร์นันเดสกับไคเซโดจริงๆเนี่ยแฟนเชลซีคิดเห็นว่าไงกันบ้างครับ แต่คิดแล้วก็แอบปวดหัวเหมือนกันนะครับ เพราะเปิดไทม์ไลน์ของนักข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนขึ้นมา ปกติก็เห็นแต่จะเอาแค่กานาโชกับเมทิสเทลอยู่แล้ว ซึ่งแฟนบอลก็เหมือนจะปวดหัวกับดีลของ 2 คนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ วันนี้มาเซอร์ไพรส์น้อง Mathis Amougou ใกล้ here we go ครับ ใกล้ปิดดีลแล้ว คือน้องเขาก็ เล่นเป็นกองกลางกลางรับ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กก็เล่นได้นะครับ แล้วคนใน X เนี่ยหรือ Twitter เก่าเนี่ยก็พูดกันว่าน้องเขาเนี่ยเป็นเพชรเม็ดงามอีกหนึ่งชิ้นเลยครับของลีกเอิง มีความโดดเด่นในการแย่งบอลเป็น ball winning midfielder แล้วก็พาบอลไปข้างหน้าเชื่อมเกมรับและรุกอะไรอย่างนี้นะครับ เขาบอกกันว่า progressing the ball เนี่ย ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับนักเตะคนนี้นะครับ Mathis Amougou ถ้าเกิดว่าได้แจ้งเกิดกับเชลซีขึ้นมาจริงๆ ก็ยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าแฟนบอลเชลซีหลายคนเนี่ยอาจจะอยากถามกับทีมบริหารชุดนี้มากว่าจะเอานักเตะที่เป็นผู้ใหญ่มาบ้าง หรือว่าเป็น world class star player ที่เข้ามาแล้ว impact ทีม จะมีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนั้นบ้างไหมครับ ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้หรือรอบที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ แฟนบอลโรงเรียนเชลซีว่ายังไงบ้างครับ